สวัสดีค่ะ หนูชื่อเชด้านะ เพื่อนหนูชื่อชมพู เห็นไหมเนี่ย สีหนูเนี่ยเป็น morph ชื่อว่า Bumblebee Yellow Berry มาเดี๋ยวหนูจะพาชมหัวหนูนะ หัวหนูอ่ะ ตรงเนี้ยจะเป็น Y ส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็น T มันก็เลย Y T นั่นแหละค่ะ เชด้าหันไปมองกล้องก่อนสิ ไม่เอาอ่ะหนูจะเล่น ไม่ได้พี่ไม่ให้เราเล่นถ้าเราไม่มองกล้องนะ โอเคหนูมองกล้องก็ได้อ่ะทุกคนมองหนูให้เต็มตาเลยนะ สีหนูเนี่ย ตึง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 เชดด้าไม่เอา เดี๋ยวคนดูเขาก็กลัวหรอกเราเนี่ย งูหัวประจำบ้านเลยนะ คือหนูเนี่ยเพิ่งกินข้าวไปนะ ตัวหนูก็จะใหญ่ๆหน่อย แต่หลังหนูอ่ะอุจจาระเสร็จแล้วเนี่ยหนูก็จะตัวไม่ใหญ่ เชดด้าหันไปมองกล้องไม่ใช่ขดเป็นลูกบอลแบบนี้ โอเคฮึบเฮ้ยปาปาติ๊กจะทำอะไรเนี่ยอย่าจักกะจี้หนูสิมันจักกะจี้นะ
ป๊าชอบจั๊กจี้มัน
ปาปาติ๊ก
มันเสียว
จักกะจี้มันไม่ได้ ไม่งั้นหนูแง้มกลับไปโชคเลยนะอุ้ยไม่ให้เกียรติไม่ให้เกียรติตัวหนูซะแล้ว